ไงคะคุณจลาไม่ไปแย่งไม่บัวกลางบึงกับเขาด้วยเหรอ
อ๋อก็คิดว่าเหมือนกันเนอะ ขอให้พี่เจตทำให้สำเร็จสักก่อน
ไม่เห็นจะต้องแย่งกันเลยแค่เรียงคิวกันเข้าไปก็คนที่สมหวังกันทุกคนเลยเนอะยี่ทุเรศ
ผู้หญิงที่มีผู้ชายเรียงคิวเนอะยังมีภาษีดีกว่าผู้หญิงที่นวงเนี่ยผู้ชายไว้กกหลายเท่าจริงไหมครับคุณเพน เราออกไปเดินหาอากาศบริสุทธิ์ข้างนอกกันดีกว่านะครับ
จ้ะจ้ะ เฮ้ยทนไม่ไหวแล้วนะ เฮ้ย
เชิญครับคุณอา
ไม่มีผู้ชายหน้าไหนหรอกที่ไม่หลงมัน สันดานปลาฮุบเหยื่อทั้งนั้น สันดานเลวๆหาความซื่อไม่ได้เลยหมามันยังซื่อกว่า
เฮ้ย
มันยังจงรักภักดีต่อคนที่ให้อาหารมัน แต่คุณไม่เคยซื่อกับใครเลย
มันจะมากไปแล้วนะคุณเพน เธอยังไม่มีสิทธิ์เลยเหนือฉันนะ
ชะไม่มีสิทธิ์พูดออกมาได้
เธอไม่มีทางช่วยพ่อเจตเขาได้มั้งเหรอ
ยากครับ คุณเพนแกห่วงของแกมาก ต่อให้เอาเงินมากองก็คงไม่เอา
พ่อก็หลงมันจะตายไปคนหนึ่งละนี่ยังไม่เข็ดอีก้
โอ โอ้ยฉันทนไม่ไหวแล้ว เราเลิกกันดีกว่า
ชะพูดง่ายๆ คิดเหรอว่าฉันจะยอม อย่างนี้มันหลอกกันนะสิ
เฮ้ย
วันไหนคุณบอกว่าพ่อตายแล้วจะจดทะเบียนกับฉันยังไงแล้วเฮ้ย
โอ้ เฮ้ย มีอย่างที่ไหน ลูกเลี้ยงกับแม่เลี้ยงจดทะเบียนแต่งงานกัน ฉันไม่ได้หน้าหนาเหมือนเธอนี่
หน้าคุณสิ
จะได้มองหน้าใครๆเขาได้ นี่ ที่ฉันมีอะไรกับเธอนะ อย่าคิดว่าฉันปลื้มนะแกขัดไปอย่างนั้นเอง
เอ้ย
แล้วก็กลัวว่าเธอจะลงแดงตาย
ไอ้ไอ้บ้าบ้าบ้า
เพราะคุณพ่อทำอะไรไม่ได้ ทุกวันนี้ฉันก็สะอิดสะเอียนเธอเต็มกลืนอยู่แล้ว
เอ้ย เอ้ย เอ้ย
เคยดูสารรูปตัวเองบ้างไหม
เอ้
ฮะ
ย
อีแก
เอ้ย
ฉันจะเป็นฝ่ายไปเอง เชิญเธออยู่ที่นี่เป็นคนเดียวเถอะ
เรื่องยายเล็กอีกคนหนึ่งอาเป็นห่วงจริงๆ ตั้งแต่วันเปิดพินัยกรรมไม่เคยไว้ทุกข์ให้พี่จุนเลย พอคุณทัชชัยหายไป ก็ยิ่งทำตัวเละเทะลงไปอีก เธอน่าจะเตือนน้องบ้างนะ
เขาไม่ฟังใครหรอกครับคุณอา เราสามคนน่ะเป็นพี่น้องกันก็โดยบังเอิญเกิดมาร่วมพ่อแม่เดียวกันเท่านั้นเอง
ฉันไม่ยอมให้คุณไปไหนนะเจด
ปล่อยนะ ปล่อยสิ
คุณอยู่นะอย่า
โอ้ยเฮ้ย
ไอ้เลว ไอ้สันละเลวไอ้ชิบหาย มึง
ไม่มีอะไรจะมายั้งฉันได้
มึง ไอ้เจดแกไปได้แต่วิญญาณเท่านั้นนะ
ฮะ อย่าคุณเพน
ฮะ ไม่ไม่ใช่คุณเจ ด คุณเจดไม่ได้ยิงคุณนะฉันไม่ได้ตั้งใจฉันขอโทษฉันเปล่า
พี่เจต
ฉันไม่ได้ตั้งใจ
พี่เจตตายแล้วครับ
ไม่จริงคุณเจตต้องไม่ตายคุณก็เป็นสิคะคุณเจต
นวลโทรเรียกตำรวจที
ค่ะค่ะ
ตำรวจเหรอตำรวจ ตำรวจจะมาจับฉันนะฉันไม่เอา
คุณเพนสงบใจไว้บ้างเถอะนา
ไม่ได้ ฉันไม่ยอม จะมาจับฉันไม่ได้นะ คุณโจรช่วยด้วย ตำรวจจะมาจับฉันฉันไม่ยอม
คุณเพน
ปล่อยฉันสิ
คุณเพน
ปล่อยคุณโจร
คุณเพนเดี๋ยวก่อน
โธ่คุณ
ช่วยฉัน
เดี๋ยวคุณเพน
เพน
ด้วยตำรวจจะมาจับฉันคุณโจร
โธ่
คุณโจรช่วยเมียของคุณด้วยนะ ตำรวจเหรออ๋อจะมาจับเหรอเข้ามาสิจับก็จับไม่ได้คุณโจรช่วยฉันแล้ว ช่วยด้วย
อืมทำใจดีๆไว้เถอะคุณเพน
ใจมันดีไปไม่ได้แล้วมันแหลกคาตีนคุณเจตไปหมดแล้วใครๆก็รู้ว่าฉันรักเขารักมาก่อนจะอยู่คุณจุนได้ซ้ำไป แต่เขาไม่ได้รักฉันเลยหลอกฉันไม่ปฏิบัติคุณจุน ฉันอยู่กับไอ้คนง่อย สันดานระยำรู้มากเอาเปรียบเอาเปรียบ เพราะคุณเถอะ คุณนั่นแหละตัวการ คนคนเดียวเป็นคนพาอีนั่นก็มาไว้ในบ้านมันเลยหนีผู้ชายไปหมดทุกคนเลยไม่ว่าหัวงอกหัวดำมันหลงมันหมดทั้งนั้น ช่วยฉันด้วยคุณจิตรา ช่วยฉันด้วย
ผมจะพยายามช่วยคุณทุกวิถีทาง อย่าห่วงเลยคุณเพน
อย่าให้ตำรวจจับฉันนะ